คนที่เปรียบเทียบตลอดชีวิตจะไม่มีวันชนะใคร เพราะเขาไม่เคยรู้เลยว่าเกมของตัวเองคืออะไร โลกไม่ต้องการคนที่เหมือนใคร แต่มันเคารพคนที่กล้าสร้างเกมใหม่ ข้อ หนึ่ง อย่าหมดแรงเพราะอยากชนะในสายตาคนอื่น คุณเคยไหม พยายามจนหมดแรงเพื่อให้ใครบางคนเห็นค่า แต่สุดท้ายเขาแค่มองผ่านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เราทำดีแทบตายเพื่อพิสูจน์ตัวเองในสายตาคนอื่น ทั้งที่จริงไม่มีใครเขาเฝ้าดูเราตลอดเวลา มีแต่เรานี่แหละที่เฝ้ากดดันตัวเองทุกวัน ชีวิตคนเราน่ะ เหมือนรถที่น้ำมันใกล้หมด แต่ยังเหยียบคันเร่งแรงขึ้น เพียงเพราะกลัวจะถูกแซง คุณอยากชนะแต่ไม่รู้ว่ากำลังแข่งกับใคร คุณอยากให้เขายอมรับทั้งที่เขาไม่ได้สนใจจะเข้าใจคุณจริง ๆ คุณอยากมีค่าในสายตาคนอื่น จนลืมไปว่าสายตาตัวเองนั่นแหละที่เราควรมองให้นานที่สุด เราหมดแรงเพราะอยากให้ใครเห็นว่าเราเก่ง แต่เขาไม่ได้ช่วยเราตอนเรานั่งร้องไห้ตอนตีสาม ไม่ได้อยู่ด้วยตอนเรากลืนความเหนื่อยลงคอแล้วฝืนยิ้มต่อไป คนเราหมดแรงไม่ใช่เพราะงานหนัก แต่เพราะแรงที่ใช้มันไม่ได้ไปที่ชีวิตเราเลย มันไปที่ความกลัว กลัวแพ้ กลัวไม่ถูกยอมรับ กลัวไม่มีค่า ในเชิงจิตใจ นี่คือกับดักการเปรียบเทียบ comparison trap เราถูกปลูกฝังให้ต้องดี ต้องเก่ง ต้องชนะ ต้องมีภาพลักษณ์ จนสมองเราเชื่อว่า คุณค่าชีวิตเท่ากับการยอมรับจากคนอื่น เราลืมไปว่าการยอมรับจากตัวเองต่างหาก คือพลังที่อยู่ได้นานที่สุด เพราะคนอื่นเขาเปลี่ยนทุกวัน แต่เราอยู่กับตัวเองทุกวินาที ถ้ายังฝืนวิ่งเพื่อสายตาคนอื่น วันหนึ่งคุณจะหมดแรงก่อนถึงเส้นชัยของตัวเอง คุณจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในโลกภายนอก แต่พังในโลกภายใน คุณจะมีเงิน มีชื่อเสียง มีคนชม แต่ไม่มีความสุขเลยเวลามองกระจก เพราะคุณไม่รู้แล้วว่า ทั้งหมดนี้คุณทำเพื่อตัวเองหรือเพื่อใครกันแน่ ลองหยุดสักวันหนึ่ง แล้วถามตัวเองว่า ฉันอยากใช้แรงที่เหลือไปกับอะไร ใช้แรงเพื่อสร้าง ไม่ใช่ใช้แรงเพื่อโชว์ ใช้แรงเพื่อโตขึ้นจากเมื่อวาน ไม่ใช่เพื่อชนะใครในวันนี้ ลองตั้งเป้าหมายแบบใหม่ที่ไม่ต้องการเสียงปรบมือ แต่ต้องการความสงบในหัวใจ เริ่มจากสิ่งเล็กๆก็ได้ เช่น ทำเพื่อให้ตัวเองภูมิใจ ไม่ใช่เพื่อโพสต์ให้ใครเห็น พักให้พอแล้วค่อยสู้ใหม่ ไม่ใช่ฝืนจนร่างกายพัง เพราะกลัวถูกมองว่าอ่อนแอ จำไว้ คนที่อยากให้คุณแพ้ เขาไม่ใช่คนที่ช่วยคุณลุก อย่าเผาแรงเพื่อพิสูจน์ในสายตาคนอื่น แต่จงใช้มันเพื่อสร้างชีวิตที่คุณอยากมี เพราะตอนที่คุณล้ม ไม่มีใครจะยื่นมือมาลุกแทนคุณได้ อย่าหมดแรงเพราะอยากชนะในสายตาคนอื่น แต่จงลุกขึ้นเพราะอยากชนะชีวิตตัวเอง ข้อ สอง อย่าเผาผลาญชีวิตเพื่อให้ใครเห็นว่าคุณยังมีไฟ บางคนไม่ได้หมดไฟเพราะแพ้ แต่เพราะเผาแรงตัวเองจนไม่เหลือให้สู้ คุณพยายามเต็มที่เพื่อให้คนอื่นเห็นว่ายังไหว แต่ลึกๆแล้ว คุณแทบไม่ไหวมานานแล้ว อย่าหลงคิดว่าการลุกโชติช่วงให้คนเห็นคือพลัง บางครั้งมันคือการเผาผลาญตัวเองช้าๆ เพื่อแลกกับคำชมไม่กี่คำจากคนที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง ผมเคยเห็นคนทำงานทั้งคืน เพราะไม่อยากถูกมองว่าขี้เกียจ ทั้งที่ร่างกายแทบพัง ใจแทบหมดแรง เหมือนเทียนที่สว่างขึ้นทุกวินาที แต่สั้นลงทุกลมหายใจ อีกคนหนึ่งเผาไฟจนหมดใจเพื่อให้คนอื่นยอมรับว่าเขายังเก่ง เขาทำทุกอย่าง โชว์ทุกอย่าง อธิบายทุกอย่าง แต่สิ่งที่เขาไม่ได้อธิบายเลยคือ ตัวเขากำลังพัง เราทุกคนมีไฟในตัว แต่ถ้าคุณจุดมันผิดที่ มันจะเผาคุณก่อนจะให้แสง ไฟที่แท้จริง มันไม่ต้องโชว์ มันไม่ต้องดัง มันไม่ต้องประกาศ แต่มันร้อนพอที่จะหลอมเหล็กในตัวคุณให้กลายเป็นทอง ไฟของคนฉลาดไม่ได้ลุกโชติช่วงตลอดเวลา แต่เขารู้จังหวะจะเผาและจังหวะจะพัก เพราะถ้าคุณเผาแรงตลอดเวลา คุณจะกลายเป็นคนที่ร้อนแรงแต่ไร้พลัง อย่าลืมว่าเปลวไฟที่ลุกแรงที่สุดก็มอดเร็วที่สุด แต่ถ่านที่ไหม้กรุ่นอยู่ข้างในยังให้ความร้อนได้นานจนหลอมเหล็กได้จริง อย่าหลงกับคำว่าต้องรีบ ต้องเร่ง ต้องดัง ความเร็วไม่สำคัญถ้าคุณมุ่งผิดทาง เปลี่ยนจากเผาเป็นสร้าง เริ่มจากถามตัวเองง่ายๆ วันนี้สิ่งที่คุณทำกำลังสร้างหรือกำลังเผา ถ้าคุณทำเพื่อให้ใครเห็น ให้ใครชม ให้ใครพูดถึง นั่นคือการเผา แต่ถ้าคุณทำเพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้น เข้าใจมากขึ้น มีค่าเพิ่มขึ้น นั่นคือการสร้าง ตั้งเป้าใหม่ ไม่ใช่เพื่อให้โลกเห็นไฟของคุณ แต่ให้คุณใช้ไฟนั้นหลอมอนาคตของตัวเอง อย่าทำทุกอย่างเพราะกลัวตกขบวน บางครั้งคนที่ดูเหมือนหยุด เขาแค่กำลังชาร์จพลังเพื่อวิ่งให้ไกลกว่าเดิม อย่าเปรียบเทียบไฟตัวเองกับใคร เพราะบางคนใช้ไฟส่องทาง แต่บางคนใช้ไฟเผาชีวิตตัวเองเล่น ไฟที่เผาโชว์คนอื่นมอดไวเสมอ แต่ไฟที่เผาในเงียบๆเพื่อสร้างเหล็กในตัวเองจะอยู่กับคุณตลอดชีวิต อย่าเผาผลาญชีวิตเพื่อให้ใครเห็นว่าคุณยังมีไฟ จงเก็บไฟนั้นไว้เพื่อหลอมตัวเองให้กลายเป็นเหล็กที่ไม่มีวันแตก เพราะคนที่เงียบที่สุดมักจะกลายเป็นเปลวไฟที่อันตรายที่สุด ข้อ สาม อย่าวิ่งแข่งกับคนที่ใช้ชีวิตแค่ให้คนอื่นปรบมือ อย่าแข่งกับคนที่อยากให้โลกจำชื่อ ในขณะที่คุณแค่อยากสร้างชีวิตที่จำได้ว่าเป็นของตัวเอง เสียงปรบมือมันดังไม่กี่วินาที แต่มันทำให้คนบางคนเผาไฟทั้งชีวิตเพื่อเสียงนั้น สุดท้ายคนดูเขากลับบ้าน แต่คุณต้องอยู่กับความพังของตัวเอง อย่าเป็นนักแสดงในชีวิตตัวเอง อย่าทำให้ชีวิตต้องซ้อมทุกวันเพื่อฉากที่ไม่มีใครจำ คนบางคนเหมือนพลุ สว่างแรง เสียงดัง แค่แป๊บเดียวแล้วดับในควันตัวเอง บางคนเหมือนเหล็ก เงียบ ร้อนช้า แต่หนักแน่นและอยู่ได้นาน อย่าหลงกลแสงของคนอื่น เพราะบางแสงไม่ได้มาจากไฟในตัว แต่มาจากไฟที่เผาตัวเองทิ้ง หลายคนใช้ทั้งชีวิตเพื่อให้คนอื่นพูดว่าเก่งจังเลย แต่ไม่เคยถามตัวเองเลยว่า ฉันยังสุขอยู่ไหม ชีวิตมันไม่ใช่เวทีประกวด คุณไม่ต้องมีแสงสปอตไลท์ คุณแค่ต้องมีเส้นทางของตัวเองที่ไม่ต้องกลัวใครแย่ง อย่าหลงวิ่งแข่งกับคนที่วิ่ง เพราะกลัวจะหายไปจากสายตาใคร เพราะสุดท้ายเขาจะหมดแรงก่อนถึงเส้นชัย แต่คุณถ้ายังเดินช้าๆอย่างเข้าใจ คุณจะไปถึงที่ที่เขาไม่มีวันแตะ ข้อ หนึ่ง หยุดวัดคุณค่าจากเสียงคนอื่น เสียงดังไม่ได้แปลว่าแน่ เสียงเงียบไม่ได้แปลว่าแพ้ ข้อ สอง เลือกเส้นทางที่ทำให้คุณนิ่งได้ แม้ไม่มีคนมอง ความนิ่งคืออาวุธของคนเข้าใจเกมชีวิต ข้อ สาม ถ้าอยากแข่งให้แข่งกับตัวเมื่อวาน เพราะการชนะตัวเองคือชัยชนะที่ไม่ต้องมีคนดู โลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่ดัง แต่มอบให้คนที่อยู่รอด คนที่ใช้ชีวิตเพื่อเสียงปรบมือ มักต้องร้องไห้เงียบๆหลังเวที คนที่ใช้ชีวิตเพื่อเติบโต อาจไม่มีคนดู แต่เขามีชีวิตจริงๆ อย่าหลงกับภาพลวงของคำว่าประสบความสำเร็จ เพราะความสำเร็จจริงไม่ต้องโชว์ มันรู้ได้จากความสงบในใจ คนดูเขาไม่ได้สนว่าคุณเหนื่อยแค่ไหน พอการแสดงจบ เขาก็แค่ลุกจากเก้าอี้แล้วกลับบ้าน แต่คุณต้องอยู่กับซากของตัวเอง กับไฟที่คุณจุดขึ้น เพื่อเรียกเสียงปรบมือจากคนที่ไม่เคยจำชื่อคุณได้ด้วยซ้ำ อย่าเป็นนักแสดงในชีวิตตัวเองอีกเลย ถ้าจะเหนื่อยก็ขอให้เหนื่อยกับสิ่งที่ทำให้คุณมีค่า ไม่ใช่เหนื่อยเพื่อให้คนอื่นตบมือแล้วหันไปปรบให้คนต่อไป ข้อ สี่ หยุดรดน้ำต้นไม้คนอื่นจนรากตัวเองแห้ง อย่าทำดีกับทุกคนจนตัวเองต้องคอยขอความเมตตา อย่าให้คนอื่นโตด้วยแรงที่คุณหมดไปทุกวัน ไม่มีใครรู้ว่าคุณต้องแลกอะไร เพื่อให้เขาสบายใจ แต่ทุกครั้งที่คุณฝืนยิ้ม ทั้งที่ใจมันแห้ง มันกำลังตายทีละนิดโดยไม่มีเสียง ต้นไม้ที่คุณรดทุกวันโตสวย แต่รากของคุณกลับแห้งเหี่ยว เหมือนดินที่ไม่เหลือน้ำให้ตัวเอง คุณให้น้ำจนหมดถัง จนวันหนึ่งไม่มีเหลือให้ดื่มเอง นี่ไม่ใช่ความเสียสละ แต่มันคือการฆ่าตัวตนแบบเงียบๆ บางคนทำดีจนกลายเป็นคนให้ แต่ไม่เคยได้พัก เหมือนเทียนที่ให้แสงกับทุกคน แต่ไม่เคยเหลียวดูขี้เทียนที่หยดอยู่ตรงฐานตัวเอง บางครั้งการเอาใจทุกคนคือการหักหลังหัวใจตัวเอง เพราะคนที่คุณช่วยไม่ได้จำหรอกว่าคุณเหนื่อย เขาแค่จำว่าคุณช่วยเขาได้อีก คุณกลายเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบความสุขของทุกคน แต่ไม่มีใครรับผิดชอบความเหนื่อยของคุณ อย่ารดน้ำต้นไม้คนอื่น ในวันที่คุณแทบไม่มีน้ำเหลือในตัว อย่าปลูกสวนของคนอื่น ในวันที่สวนของคุณกำลังเหี่ยวตาย ข้อ หนึ่ง หยุดรู้สึกผิดเวลาปฏิเสธ การไม่ช่วยไม่ได้แปลว่าใจร้าย มันแปลว่าคุณเริ่มช่วยตัวเองก่อน ข้อ สอง แบ่งพลังให้ถูกคน อย่าให้น้ำกับคนที่ไม่เคยรดกลับ เพราะต้นไม้บางต้นไม่ได้โตจากน้ำ แต่โตจากการดูดพลังคนอื่น ข้อ สาม เติมตัวเองก่อนแล้วค่อยให้ เพราะคนที่แห้งไม่มีวันรดให้ใครได้ยาวนาน โลกนี้ไม่ให้รางวัลกับคนที่ให้จนหมดตัว แต่มักจะยกย่องคนที่รู้จักเลือก คนที่เข้าใจว่าบางความเงียบคือการปกป้องพลังชีวิต บางคำว่าไม่คือกำแพงของคนที่อยากอยู่รอด การให้ไม่ผิด แต่การให้โดยไม่เหลือให้ตัวเอง มันโง่ อย่าหลงคิดว่าคนจะจำบุญคุณ เพราะโลกจริง คนจำได้แค่ประโยชน์ สุดท้าย ต้นไม้ที่คุณรดน้ำทุกวัน อาจหันมาแผ่ร่มเงาให้คนอื่น ไม่ใช่คุณ คุณจะยืนมองมันโตในวันที่ตัวเองเหี่ยวเฉา และจะรู้ว่าสิ่งที่คุณเสียไปไม่มีใครเอาคืนมาได้ อย่ารดน้ำต้นไม้คนอื่น จนรากตัวเองแห้ง เพราะวันที่คุณล้ม ไม่มีใครยกขันน้ำมาให้คุณหรอก มีแต่คุณที่ต้องตักมันขึ้นใหม่ด้วยมือที่สั่นเอง ข้อ ห้า รวยเงียบๆ ยังดังกว่าคนพูดเรื่องรวยทั้งวัน คนที่รวยจริง เขาไม่พูด เพราะเงินมันไม่ส่งเสียง แต่ผลลัพธ์มันดังเอง ส่วนคนที่พูดเรื่องรวยทั้งวัน ส่วนใหญ่ยังอยู่ที่เดิม แค่เปลี่ยนคำพูดให้ดูแพงขึ้นทุกปี เสียงของคนที่กำลังสร้างมันเงียบ แต่เสียงของคนที่อยากให้คนอื่นเชื่อว่าตัวเองสร้างได้มักจะดัง อย่าสับสนระหว่างเสียงกับพลัง เสียงทำให้คนหันมามอง แต่พลังทำให้คนยอมให้ทาง เงินเหมือนไฟ ยิ่งเผามันโชว์มากเท่าไหร่ มันก็หมดเร็วเท่านั้น บางคนจุดไฟในมือแล้วเดินอวดทั่วเมือง จนวันหนึ่งเหลือแต่เถ้าถ่านที่ไม่มีค่าให้ใครดูอีก ในขณะที่บางคนเก็บไฟไว้ในเตา เผาช้าๆ หลอมเหล็กชีวิตให้แข็งแกร่งขึ้นทุกวัน เขาไม่พูด เขาไม่โพสต์ เขาไม่โชว์ แต่เวลาผ่านไป เขากลายเป็นคนที่ทั้งโลกต้องเงียบฟัง ความรวยจริงมันไม่วัดจากเสียงหัวเราะในโต๊ะเหล้า แต่วัดจากความเงียบตอนคุณยังทำงานอยู่ ในขณะที่คนอื่นหมดแรงบ่น อย่าหลงกับเสียงปรบมือในวงคนว่าง เพราะตอนคุณทำจริง คนพวกนั้นไม่มีวันอยู่ตรงนั้นกับคุณ ข้อ หนึ่ง รวยด้วยสมองไม่ใช่ด้วยเสียง อย่าเสียเวลาพูดว่ากำลังจะทำอะไร ให้ผลลัพธ์มันประกาศแทน ข้อ สอง ใช้ความเงียบเป็นเกราะ คนที่ไม่รู้ว่าคุณกำลังสร้างอะไร จะขัดขาคุณไม่ได้ ข้อ สาม อย่าซื้อภาพลักษณ์จนหมดต้นทุนชีวิต ของจริงไม่ต้องอวด เพราะมันใช้ได้จริงทุกวัน โลกนี้ไม่ได้จำคนที่พูดเก่ง แต่มอบพื้นที่ให้คนที่ทำจริง คนที่พูดเยอะกำลังใช้คำพูดกลบความกลัว แต่คนที่เงียบกำลังใช้การลงมือกลบความจน เงินไม่ชอบเสียงดัง มันเติบโตในที่สงบ เหมือนต้นไม้ที่งอกในดินไม่ใช่บนเวที และจำไว้ คนที่เริ่มพูดถึงความรวยมากเกินไป มักจะเริ่มจนทางความคิดแล้วโดยไม่รู้ตัว คนที่รวยจริง เขาไม่ต้องอธิบาย เพราะเขาใช้ชีวิตให้มันพูดแทนหมดแล้ว คนที่พูดเรื่องรวยทั้งวัน คือคนที่ยังไม่เข้าใจว่า ความรวยจริงๆ มันไม่ต้องแชร์ แต่มันต้องใช้ สุดท้าย เสียงของเงินมันเบา แต่มันหนักพอจะเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณได้ รวยเงียบๆให้โลกสงสัย ดีกว่ารวยปากให้โลกขำ เพราะตอนคุณพูดเขาฟัง แต่ตอนคุณทำได้เขาเงียบ ข้อ หก ใช้แรงที่เหลือ สร้างแสงให้ชีวิต อย่าใช้แรงทั้งหมดไปสู้ในสนามที่ไม่ใช่ของคุณ อย่าเผาฤดูกาลของตัวเองเพื่อชนะในเกมของคนอื่น เพราะสุดท้ายต่อให้คุณชนะ คุณก็ยังแพ้ชีวิตตัวเองอยู่ดี ชีวิตของคนเรามันเหมือนเทียน บางคนพยายามจุดไฟให้สว่างกว่าเทียนคนอื่น แต่ลืมไปว่า เปลวไฟที่สูงเกินไปมักดับก่อนเสมอ บางคนเอาแรงทั้งหมดไปวิ่งแข่งกับใครไม่รู้ ทำทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นมองว่าไม่แพ้ แต่ลืมถามตัวเองว่า แล้วสิ่งที่ทำมันเติมไฟให้เราจริงไหม เราเสียพลังกับสิ่งที่ไม่จำเป็นทุกวัน โต้แย้งเรื่องเล็กๆ ที่ไม่มีคำตอบ พยายามพิสูจน์คนที่ไม่เคยสน จนวันหนึ่ง แรงที่ควรใช้เพื่อสร้างชีวิต กลับหมดไปกับการสู้ที่ไม่มีวันชนะ บางคนหมดไฟไม่ใช่เพราะเหนื่อย แต่เพราะใช้ไฟผิดที่ เผามันเพื่อให้คนอื่นเห็น แทนที่จะใช้มันสร้างทางของตัวเอง ลองคิดดูสิ คุณพยายามปีนภูเขาของคนอื่น แต่ปล่อยให้เส้นทางของคุณเองเต็มไปด้วยหญ้ารกร้าง เพราะมนุษย์กลัวการถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เราจึงเผาแรงตัวเองเพื่อให้ทันใครบางคน ทั้งที่เส้นทางชีวิตไม่เคยเริ่มต้นจากจุดเดียวกัน นี่คือสิ่งที่จิตวิทยาเรียกว่า social comparison trap กับดักของการเปรียบเทียบที่ดูเหมือนไม่ร้ายแรง แต่จริงๆ แล้วมันคือสิ่งที่ค่อยๆ ดูดพลังชีวิตออกจากข้างใน เราคิดว่ากำลังไล่ตามความสำเร็จ แต่จริงๆ แล้วเรากำลังหนีความรู้สึกด้อยค่า และสุดท้ายไม่ว่าคุณจะวิ่งไปไกลแค่ไหน คุณก็ยังไม่รู้สึกดีพออยู่ดี คนที่ใช้ชีวิตแบบนี้จะหมดแรงก่อนถึงฝั่งเสมอ เพราะเขาไม่ได้สู้เพื่อเป้าหมาย เขาสู้เพื่อหนีจากความรู้สึกของตัวเอง และเมื่อไฟมอดลง เขาจะเริ่มโทษทุกอย่าง โทษโลก โทษเวลา โทษโชคชะตา แต่ไม่เคยมองเห็นว่า เขาเอาไฟชีวิตไปเผาในสนามของคนอื่น จุดเปลี่ยน ข้อ หนึ่ง หยุดวิ่งแข่งแล้วเริ่มเดินในทางตัวเอง เพราะทางของคุณจะไม่มีวันพาคุณไปช้า มันแค่กำลังสร้างรากฐานให้คุณมั่นคงกว่าใคร ข้อ สอง ใช้แรงเพื่อเติม ไม่ใช่เพื่อเผา ทำสิ่งที่เพิ่มพลัง เช่น พักให้พอ เรียนรู้ต่อ เติมไฟใหม่ ไม่ใช่ฝืนจนมอด ข้อ สาม ตั้งเป้าหมายจากข้างใน ไม่ใช่จากสายตาคนอื่น เพราะเป้าหมายที่มาจากใจไม่ต้องเร่ง แต่มันจะพาคุณไปถึงแน่นอน แรงในชีวิตมีจำกัด อย่าใช้มันหมดไปกับการสู้ในเกมของคนอื่น จงใช้แรงนั้นจุดไฟในเส้นทางของตัวเองให้สว่างที่สุด เพราะไฟของคุณอาจเป็นแสงเดียวที่พาคุณรอดจากความมืดในใจ ไม่มีใครรู้ว่าไฟคุณจะมอดเมื่อไหร่ แต่ตราบใดที่มันยังอยู่ ขอให้มันเผาเพื่อสร้างชีวิต ไม่ใช่เผาเพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็น และถ้าคุณอยากเติมพลังความคิด อยากมีแรงใจเดินต่อ ผมขอชวนคุณไปฟังตอนอื่น ๆ ในช่องราชันแห่งความคิด ที่เรายังมีอีกหลายเรื่องราว ทั้งวิธีคิดของคนสำเร็จ กลยุทธ์การเงิน และแรงบันดาลใจชีวิต ที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนจากวันนี้ไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบตอนครับ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ครั้งต่อไป สวัสดีครับ